เห็นกันอย่างนี้คุณแม่ทำอะไร ใช่ ดินน้ำมัน วันนี้จะมาปั้น good boy good boy boy good boy มาเถอะ เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ทิ้งของ นี่ด้วย แบบนี้ นี่อย่างนี้ก่อน แล้วก็ ยิงส่วนออกมา แบ่งเป็นสองส่วน มันเท่าๆกันก็ได้ ไม่เท่ากันก็ได้ เพราะงั้น good boy ตาขาไม่เท่ากันอยู่ละ ขั้นต่อไปทำคัตเตอร์ แนะนำว่าอย่าใช้คนเดียว ให้ผู้ปกครองช่วย มันคิดว่าทำประวัติ good boy อันที่สองปั้น <coughs> สุทีสีติดคอ ช่วงนี้ติดช่วงนี้เป็นไวท์สเลด นี่ แล้วก็ปั้น แบบนี้ แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆทำให้มันเล็กๆ เนี่ย ตรงตัวตรงนี้เล็กๆ แล้วค่อยทำหัวมันยาวๆ ใหญ่ๆ good boy ว่ายาวนะ good boy คือตัวอะไร good boy เป็นสิ่งที่รูปร่างคล้ายหมา ที่หน้าตาเหมือนหมาพิกบู แต่ ดูเหมือนว่ามันจะหน้าเหี่ยวกว่าหมาพิกบูร้อยปีหรือเปล่าไม่รู้อะ หน้ามันเหี่ยวมาก จมูกมันไม่ปากมันไม่ยาว เทวดาสอนเขาได้ยินเสียงเห็นพี่อะไรสักอย่างคล้ายหมามาเคาะหน้าประตูห้องแล้วคือเขาออกไปก็ไม่เจอชีวิตอะไรสักตัว แล้วเขาก็ถ่ายรูปแล้วมาสังเกตจีมันเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่สิ่งหนึ่ง แล้วคนก็คิดว่าตรงนั้นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ น่ารักไม่เป็นศัตรูกับมนุษย์หรอก แต่หลังจากที่เทวดาเทวดาที่สองที่เขียนภาคกู๊ดบอยว่าเด็กดี หลังจากนั้น มันถูกขีดฆ่าตัว ตัวหนังสืออะ ขีดฆ่าเงี้ยสมมติว่าตัวนี้คือตัวหนังสือ แล้วก็จุดจบตรงนี้ตรงนี้ก็คือเนี่ย โอ้ มันนี่นี่คือตัวหนังสือนี่ก็คือดินสอขีดฆ่าปุ๊บเนี่ยเป็นเส้นอะเคยทำนะบางที นี่ได้แล้ว แล้วก็จับส่วน นี้มาหนึ่งมาสองอันอย่างเงี้ย บานเป็นแหลมๆแล้วก็บีบให้แบน ทำนี้นิดๆแล้วก็เอียงบีบให้แบน ได้แล้ว แล้วก็เอาอันนี้หรือเอาดินสอก็ได้ ทำแบบนี้ ละ ก็เอามาติด ถ้ามันใหญ่เกินก็ตัดออก เออใช่ ถ้าหากวันไหนมีคอถ้าหากมีโอกาส collab นี่จะไป collab กับ Animation Studio ด้วย Animation Studio ใครยังไม่กดตามไปกดตามด้วย ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็นนาขับ แต่นี่คงคอนเซปต์เดิม ได้หูแบบนี้แล้ว ก็ทำให้มันแบบนี้ แบบนี้ เรียงแล้วก็ งอลง นี่ นี่ก็เอาส่วนอีกส่วนหนึ่ง อย่างนี้ผมจะใช้ทำเป็นรูปากมัน แบบนี้แล้ว แล้วก็ทำอีกข้าง ดื้อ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  มีใครรู้ว่าการ์ตูนเรื่องไหนที่เก่าที่สุดเท่าที่เคยเสื่องมา ให้เวลาสามวิ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาเฉลยให้แล้วกัน สองเรื่อง ลูนี่ตูน วงหลีลูนี่ตูนมันเก่า เพราะมันอยู่มาเกือบร้อยกว่าปีแล้ว งง ทำไมอ่ะ เพราะมันฉายตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบเอ็ด ต่างจากการ์ตูนแคทมาก แต่การ์ตูนแคท การ์ตูนตรงนั้นก็ยังอายุนานกว่าอยู่ดี การ์ตูนแคทอะ คือจริงๆแล้วมันฉายตั้งแต่ ปี โห นาน ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยนู่นเลย ไกล คือมันนาน คือมันอายุเยอะกว่าลูนี่ตูนอีกอะ ลูนี่ตูนช่างบูมแมลงบอกเลย ตอนนี้ยังดูอยู่ เพราะมันสนุกเกิน เออ มาทำตุ๊กตากัน จุดอย่างนี้ สองจุด ทำไมจะ จะ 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 จะต้องไม่เท่ากันนะ หรือว่าเห็นกันหรือเปล่านะ ต้องไม่เท่ากัน นี่อย่างเงี้ย ฮะ แต่เป็นเงี้ยเหรอ ไฟล์เนี่ย อ๋อ ทำไมลบไฟล์เหรอ ใช่ไหม เอาได้มาเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตอนเริ่มมีแบบสีอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นยัง เห็นแล้วใช่ไหมโอเค บ้าน จับออกมา หนึ่งอันประมาณแบบนี้ แล้วก็ยัดใส่เข้าไปในลูกตา good boy เนี่ย ดูภาพเบอร์ ตา good boy จะไม่เท่ากัน เนี่ย ตา good boy ส่วนต่อไปส่วนปาก เดี๋ยวเราทำปากก่อน อืม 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 ดูดูดูได้ ได้ละ รอก่อนนะ ทำปากอยู่ อ่ะ ได้แล้ว รูปาก ทำแบบนี้ Good boy เป็นหมาที่ตัวใหญ่กว่าหมาทั่วไปมาก อยากขนาดไหนมึงอยากรู้ก็ไปหาภาพกัน เห็นว่า Good Boy Trevor ใน Google เลย เพื่อนผมเรียนแค่สตูดิโออ่ะบอลหรือนาขับอ่ะคือใช่เพื่อนผมอ่ะมันบอกว่ามันไป search ใน Google ว่าสัตว์ประหลาด มันเจอภาพเดสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดแต่มันไม่มีหนวดหลังมันก็แบบ ยังไงไม่รู้อ่ะหลังมันอ่ะ เพื่อนผมบอก ผมไม่อยากไป search อ่ะ เพราะผมทำคลิปอยู่ เอิร์ธบอกนะให้นะว่าป สี่ ถ้าใครเรียนถึงป สี่ จะต้องตั้งใจทำงานมาก ถ้าตั้งใจทำงานอยู่แล้วก็ ทำต่อไปเรื่อยๆ ศิลปะโคตรยากเลยการบ้านอ่ะ ตอนนี้คือห้องผมปิดปิดประตูปิดหน้าต่างหมดละ เสียงอาจจะออกไปไม่ค่อยได้ อ่ะหยิบอันนี้มา แล้วก็ตรงตรงนี้ เห็นรอยอะไรตรงแถวปากตรงนี้ใช่ไหมใช่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออันนี้ก่อน ศิลปะป สี่ บอกไว้เลยถ้าเรียนไม่เก่งนี่ ยามขึ้นเลยจะดีสุด ให้ลงไปอยู่ชั้นเดิม แล้วคือป สี่ ต้องมีสังคมของตัวเองก็คือจะต้องมีสร้างกลุ่มกับเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าป สี่ อ่ะ สังคมป สี่ อ่ะมันค่อนข้างที่จะ คุณไม่ค่อยสนใจ เราคือเราต้องเราต้องดูแลตัวเองแล้ว เพราะป สี่ นี่เราโตแล้วไงครูเขาไม่ให้สนใจกันไม่เหมือนป หนึ่งป สองป สาม ที่เรานะคือยังเด็กอยู่อ่ะยังเด็กจริงๆถ้าเด็กกว่านี่ก็ต้องอนุต้องเด็กกว่าต้องอนุบาลแล้วแหละ เพื่อนผมป สามเมื่อก่อนชอบพูดว่ากูโคตรอยากจะเรียนอนุบาลเลย บอกก่อนเว้ยมาถึงมามาถึงตรงนี้ได้ยอดแล้วนะ ใครที่เรียนถึงปแล้วมาถึงตรงมาถึงจุดเนี้ย เรียนตั้งแต่ถึงเรียนถึงจุดเนี้ย ถือว่าดีมากแล้วนะ พ่อแม่ถึงว่าภาคภูมิใจมากที่เราทำได้ขนาดเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำขอบลูกตากู๊ดบอยก่อน เดี๋ยวหาอะไรให้ดูรอก่อนนะ ดูไม่ชี้วัดไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ใช่ชี้วัดดิต้องชี้แว็บ
โดน อืม แน่นอนนะครับ นี่นี่คือการขุดเหมืองแบบ advance
อันนี้ไม่ได้ action นะ อันนี้ก็แค่ให้ดูก่อน
อะไรวะไอ้คนอู้นี่บ่อยมากเลยอะ
Oh no. Oh fuck. Well, this did not go as planned. No!
<laughs>
No, isn't the best. May find some diamonds.
เจออีกใช่ไหมอู้อีกใช่ไหม นี่มันคืออะไรวะ
J'aimerais trouver du diamant pour me faire une pioche, ainsi que...
การขุดเหมืองแบบ advance อีกแล้ว นี่มันคืออะไรวะ
Wow. Oh look. A diamond block. Okay, sure.
โอเค diamond block แล้วไปยืนอยู่นั่น
Is my favorite farm on the Citadel. Come on, right now, you and me, we can make it happen. Yo.
อืม
Alright, finally home.
บ้านสวยดีว่ะ
Time to go to bed.
ไอช่องนี้มันช่องอะไรอยากรู้ อยากรู้
Like that, jeez.
ใน description มีปะวะ
Oh my god. Back off. Ah!
That's a perfect response.
อืมจะเจออะไรอีกลาวาไหม
เดี๋ยวคลิปหน้านี่ทำ
อีกแล้วอีกแล้วช่องอะไรวะ
Can you feel it now, Mister Crab? I can't see. Can't see. Can't see. Can't see. Oh, not, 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 not today, bro. Not today.
มันคืออะไรวะอยากรู้
Can't get me now. Oh! No, no. Oh!
I don't know how to break it to you, but nobody's showing up for your
อ๋อมา
Let's see how
เอาผิว
เวลาอีกสิบนาทีแล้วก็จะทำให้เสร็จเพราะไม่งั้นก็ในคลิปกูจะปิดเร็วทันทีขออนุญาตหมดเลยนะผมอ่ะมันปิดเมื่อเสร็จคลิปปุ๊บมันปิดเลย
Is this a giant?
Let me in, let me in, let me in.
แอปนี้เคยใช้แล้วมันสามารถ
มันคืออะไรวะ
ทำคลิปนานๆได้เป็นชั่วโมงนี่บอกนะสิบสี่คลิปผมทำนานสิบสี่นาทีปุ๊บจุดท้าย
น่าเจออีกแล้วอู้ไหม
แบบอะไรวะเยอะแทนวันนี้ good boy ก็เสร็จแล้ว
Gamer, pretty gamer.
อีกสามนาที
No, I didn't.
โอเคก้าว
เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำสอนทำปากกาสตาลัสหรือสไตลัสปากกาเขียนโทรศัพท์ปากกา
If there is,
iPad อ่ะ
here's what you need to do.
มันทำได้แค่สุดบ้านๆโง่ๆ
Come up out of it onto this.
Nothing going on. Yo, Brendan, what's up, bro?
ตะกี้ไม่เห็นเหรอโอ้โหเอ้ย
Ooh, iron.
ใจร่มๆ มันจะมีอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Herobrine
What the hell?
เออ
The studded armor
มันมีจริงหรือเปล่าวะ
fell right between chainmail and leather armor in terms of
ไม่น่าจะมีนะ
It
was at this moment he knew. He fucked up.
พัว
I think I've already explored
และ good boy นี่ good boy พอรอมันก็น่าจะสามารถตั้งได้อยู่นะไหนลองดูสิ เย้สุดมันก็ตั้งได้สักที โอ้ยขอดึงออกมาก่อนดิโอ้ยนี่ไง good boy สวัสดี good boy สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย good boy พูดว่าถ้าชอบนี้ให้คลิปนี้ก็ได้แชร์นะคะได้กดติดตามช่องนะเพื่อนผมด้วยนะผมผมอ่ะเอาล่ะแค่นี้แหละงั้นก็ขอตัว good boy ไปก่อน บ๊ายบาย